มาดูในส่วนของภารกิจของนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะวันนี้ได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุโขทัยค่ะห่วงพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยนะคะได้นำถุงยางชีพไปช่วยเหลือ นางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะลงพื้นที่เยี่ยมพี่น้องประชาชนในพื้นที่และมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยโดยได้เข้าสักการะหลวงพ่อวัดคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยและเยี่ยมโรงครัวที่ประกอบอาหารปรุงสุกเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอสวรรคโลกวิกฤตค่ะผนังกั้นน้ำบริเวณหมู่หกตำบลท่าทองพังทลายชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่าร้อยหลังคาเรือนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมในอำเภอสวรรคโลกยังเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องมวลน้ำได้กัดเซาะจนผนังปูนขาดเป็นทางยาวกว่า ยี่สิบ เมตรมวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่าร้อยครัวเรือนทำให้ทางอบต.ต้องตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยชั่วคราวที่วัดหนองป่าตอสำหรับผนังปูนจุดที่แตกก่อนหน้านี้นะคะน้ำได้ลอดพื้นถนนจากนั้นก็ค่อยๆเซาะจนทำให้ผนังกั้นน้ำนั้นพัง ทางนี้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุโขทัยได้สรุปพื้นที่ รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมจำนวน สี่ อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอสวรรคโลกอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอศรีสัชนาลัยและอำเภอศรีสำโรงรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ตำบล หกสิบเก้า หมู่บ้าน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครัวเรือน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ไร่ถนนเสียหาย ยี่สิบเอ็ด เส้นและโรงเรียนหนึ่งแห่งขณะที่อำเภอศรีสัชนาลัยสถานการณ์หนักที่สุดนะคะที่ตำบลแม่สินน้ำเริ่มเข้าบ้านเรือนประชาชนอำเภอสวรรคโลกมีผลกระทบในพื้นที่บางส่วนของตำบลท่าทองตำบลคลองกระจงมีน้ำท่วมถนนบางสายและบ้านเรือนอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะเสริมผนังกั้นน้ำอย่างเต็มที่แต่ก็มีน้ำปริมาณมากในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลยางซ้ายตำบลปากพระประชาชนได้เก็บเกี่ยวพืชผลแล้วนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สี่ปากแควก็ต้องระวังโดยตลอดนะคะขณะที่อำเภอศรีนครสถานการณ์นั้นก็ยังคงทรงตัว